โยโย เบื่อจากเกมหมาหมามาเล่นเกมปีนเขาบ้างดีกว่า ผมนี่อย่างแข็ง แรงเลยนะบอกเลย แล้วเรื่องของการปีนเขาเป็นเรื่อง ง่ายมากละมั้ง โอเค อย่างแรกเรามาเริ่มปีนกันเลยไอ้น้อง มือจับตรงนี้อันนึง เฮ้ยอีกมือนึงผมจะปีนมาตรงนี้แล้วกัน ผมบอกเลยซึ่งการบังคับกัน <laughs> ขาชี้ได้ขนาดนั้นเลยโอโอเค โอ้โห โคตรโอลิมปิกเลยวะ ผมจะ อ่า เราจะไต่ทีละนิดไปดีกว่า ส่วนมือนี้ เฮ้ย ยืด ยืดไกลได้ทุกคน เฮ้ย เกาะตรงนี้แหละ มันเป็นที่เกาะ ซึบขาด้านซ้ายเดืบเฮ้ย ผมนะโอลิมปิกระดับชาเอ้าไปมือเกาะได้แค่นี้บอก โอเคครับ เรายืดนี่ก่อน เอ้า เรานิ่งล่วงเฉยเลย ก็จับกันไม่ได้หรอ โอเค งั้นก็ อันนี้มาจับตรงนี้ฮะดึบ ฮะดึบ โอเค ขาเหยียบตรงนี้ผมเห็นร่องอยู่ ผมไปไหนดี อ๋อนะ ฉันเห็นนะ มันมีร่องเยอะแยะครับ เพราะงั้น easy มาก อะไร เอ้ย อันนี้มีร่องไหมเนี่ย นี่ตรงนี้มันเป็นร่องให้เหยียบ ส่วนขาซ้าย เหยียบตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ ทำไมกูได้ใช้ขาขวาก่อนวะ โอเค เอาไว้ เฮ้ย เอาว่ะ ผมว่าโอลิมปิกระดับชาติมาแล้วทุกคน โอเค จับตรงนี้ก่อน ร่อง เฮ้ย มันไม่ค่อยมีร่องเลยทุกคน มันไม่ค่อยมีร่องเลย เอ้ย จะอ้ายพระเจ้าล่วงล่วงล่วงชิบหายวายวอด อ๋อ ตัวกูร้อง <laughs> ขาสั่น ขาสั่นจะบ้าตาย เฮ้ย ตัวผมร้องค่ะ มันสั่น ได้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  สบายมาก สบายมาก สบายมากครับ บอกเลย ตัวผมบอก ไอ้นี่มันยังอยู่ในระดับที่ easy skill ดูนี่แน่ เหยียบตรงนี้ไป ไหวใช่ไหม ไหวใช่ไหม บอกหน่อย มันไหวมาก ผมบอกแหละ เออ เหยียบตรงนี้ โอ้โห ซึ่งแบบระดับเราจะไปรัวๆแล้วฮะ ไปรัวๆ ยืบ ไปรัวๆแบบก้าวกระโดด แบบ แบบคนเซียนเหมือนเรียนมาก่อน ที่จริงก็ไม่เคยเรียน จุบแต่ผมทำเซียนไว้ก่อน เกาะตรงนี้ โอเค เฮ้ย เขาให้กดสาม กดทำไมเนาะ เหมือน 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 เหมือนปักหินวะ อ๋อ ชืบนี่ มีที่ปัก เหยียบได้ต่อแบบ easy ใช่ไหม ผมปักแล้ว อ๋อ เหมือน เหมือนเป็นจุด จุด save point แบบ เออ กันเราล่วงอะไรแบบเนี้ย ใช่บอ แม่นบอ แม่นบอ เมื่อกี้เหมือนมีให้กด E กดทำไมวะ ช่างมันเถอะ มันไม่ขึ้นละ มันไม่ขึ้นแล้วเราก็จะไม่กด เอ้ย เอ้ย เหยียบตรงนี้ก่อน ส่วนนี้มา โอเค เหยียบตรงพื้นเดียวกันครับ โถมันทันอีกเว้ย เราปีนมาได้ไกลแล้วนี่ว่ะทุกคน บอกแล้วครับ ผมบอกเลย ทำเซียนเหมือนไม่เรียน เอาอะไรนี่ พยอ ฮบ ไม่ เราจะค่อยๆปีนแล้วกัน ไม่ค่อยดีกว่า เรารีบๆปีนเลย อืม เออ นี่ผมเห็นแท่งตรงนี้ โอเค ไปจะไปให้ถึงข้างบนหน่อย อ่าเฮ้ยได้ว่ะทุกคนสูงไหมสูงอยู่สูงอยู่เอ้ยอันนี้เหยียบได้โอ้โหเหมือนมันเหยียบได้ทุกจุดเลยวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเอ้ยมีร่องอุ้ยร่องมันเหยียบไม่ได้อ่ะนิดเดียวเกาะตรงไหนได้บ้างวะโอเคขาตรงนี้ไปได้อะเฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยเหยียบตรงนี้ ส่วนมือมือไปให้ไกลที่สุดสวยยืดได้อันนี้ยืดต่อขาขางองอดี งอมากครับบอกเลยตอนนี้ถือ เฮ้ยเอ้ยไม่ถึงเหรอ ผมว่ามันได้อยู่แหละเฮ้ย เฮ้ยขานี่แบบสุดๆเลยนะ เออเอ้ยส่วนอันนี้เหยียบตรงนี้ขาขาซ้ายมา ขาซ้ายมานี่แม่งเลย เฮ้ยจะเอ้ยเออเอาว่ะเอาว่ะตัวเรามันเบี้ยวได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออทุกคนนี่แน่ผมบอกเลยนักโอลิมปิกระดับชาตินี่ นี่มันไม่มีใครทำแบบกูอีกแล้วครับงานนี้เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยขาขาตัวตัวเราหล่นตัวเราหล่นเฮ้ยใครมันใครมันทรงตัวไม่ดีอ้าวอ้าวชิบหายว้ายวัดดับ การเริ่มใหม่อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับบอกเลย ผมบอกแล้วเราอย่าไปเล่นท่ายากสิทุกคนเออ ตอนแรกก็นึกว่ามันจะไม่มีความสมจริงไง แป๊บหนึ่งเราหามุมที่ดีก่อนมุมที่ดีคือมุมที่ผมปีนเมื่อกี้แหละทุกคนจริง อ่าโอเคครับเริ่มจากขาขวามาเหยียบตรงนี้ แขนซ้ายมาปักตรงนี้ก่อนอ่า เราแหมมันต้องลองทดลองเกมหน่อยนึกว่าแบบโอ้โหมันจะปีนได้ง่ายๆแบบ easy ไม่ใช่นะทุกคนอย่าไปคิดไปเองอย่างนั้น จริงๆมันปีนยากอยู่เนาะโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อายุมา ระดับเราไม่มีทางหล่นอยู่แล้วปีนเขามามากกว่ายี่สิบปี ประสบการณ์นี้มันจะไม่มีทางผิดพลาดอ้าวแต่ทำไมขานี้แม่งไปเฉยเลย แต่ผมว่าแต่ผมว่าเพื่อความรวดเร็ว <laughs> ความรวดเร็วหรือเพื่อความเสี่ยงหรือวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคน ทำไมขามันเป็นแบบนี้วะ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น ลงก่อนได้ไหม ไปชึบอ๋อโอเคได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยวยังยังยัง ยังเหยียบได้อยู่ไอ้น้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียหน้ามืดนิดหน่อยไม่เป็นไร อ่า หน้ามืดนิดหน่อยหน้ามืดนิดหน่อยหน้ามืดนิดหน่อย อ้าวไอ้เหี้ย เป็นของจริงที่ผมคง ตุยไปนานแล้วล่ะ ทางที่ดีที่สุดคือทางเดิมครับผมบอกเลยแล้วผมก็จะปีนอย่างรวดเร็ว อย่างไม่มีใครเทียบได้ ถึงถึงขาขาผมเหยียบร่องขานี้ขานี้เหยียบร่องเฮ้ยชุบเออเออถึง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 โอ้ย การทรงตัวไม่ดีนะครับแล้วทำไมเมื่อกี้กูปีนไปได้วะฉันปีนมุมไหนของโลกนะเมื่อกี้เนี่ยอ่ะ มันอยู่ในร่องอยู่นะเนี่ยมันไม่อยู่ในร่องตรงไหนวะเฮ้ยเดี๋ยว อ้า ฮึบฮึบ ฮึบเหยียบร่องนี้ โอ้โหแล้วมันแล้วมันเป็นร่องที่ปีนง่ายแล้วมันเป็นร่องที่ปีนง่ายแล้ว บอกเลย โอเค แต่ว่าเราก็อย่าประมาทมันจะถึงฝั่งฝันแล้ว โอ้ย อืม เหยียบ การปีนเขาเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆเลยเออนี่ขนาดในเกมในชีวิตจริงเป็นขนาดไหนวะ โอเคทุกคนเราใกล้จะถึงชายฝั่งแล้วเว้ย อีกนิดเดียวเออนี่อันนี้หนึ่ง อันยืบ เอ้ยเหยียบตรงนู้นโอ้ยอีกนิดเดียวทุกคน อย่าล่วงนะ ห้ามล่วงนะน้อง มันใกล้จะถึงแล้วเพราะงั้น ทำใจไว้แหกขาเยอะๆแล้วก็ เราก็เหยียบไป มือนี้ไปนี่มืออีกข้างหนึ่งเกาะนี่เดี๋ยวขาอีกข้างหนึ่งมึงจะเกาะไหนดีโอเคมี มีร่องนี้ให้เหยียบอยู่ฮะ มืออยู่ที่เดิมก่อน โอเค มือมือเกาะไว้ที่เดิมก่อนอ้ายบอกให้มือเกาะไว้ที่เดิมเฮ้ย แม่งเอ้ยมืออยากปีนซะงั้น โอเคโอเค Oh my god น้องๆคือแบบของแค่นี้มันสบายอยู่แล้วนะครับ เก็บเชือกใช่ไหมน้องอยู่ไหนอะน้องกำลังปีนมาครับทุกคน นี่คือจุดอะไรวะจุด save ไหมทุกคนอ๋อเป็นจุดนั่งพักครับเหมือนน่าจะเป็น save point แหละผมว่าสบายมากแบบ อ๋อสามารถเปิดดูของได้โอ้ยเรามีของอะไรบ้างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีความหิวด้วยเหรอโอ้ my god เป็นการตั้งแคมป์ที่แบบอ๋อแล้วดูด้วยนะแบบมีสามารถเสือเราใช้ไปกี่อันละอะไรแบบนี้มีขนมมีนู่นมีนี่มีนั่งมีน้ำดื่มสามารถทำอาหารได้ด้วยฮะเจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้ sleep นอน โอเค ตื่นได้แล้วหนู <laughs> นอนแป๊บเดียวพอ โอ้ my god ส่วนมีอะไรอีกอะดูหน่อยแล้วกันอันนี้คืออะไร เหมือนอ๋ออุปกรณ์อุปกรณ์ไว้ทำไหมนั่นครับไว้ทำอะไรอะเขาเรียก ที่ปีน อุปกรณ์ไว้ทำไว้ทำตะปู ตะปูเลยตะปูเหรอมั้ง ออกไปปีนกันต่อเลยทุกคน ระดับเราอย่ามาพักเยอะครับ สามารถเก็บเบอร์รี่ได้ด้วยนะ ตรงนี้ save ไม่ได้หรอทำไมอ่ะ เราสามารถซูมเข้าซูมออกได้ใช่ไหม เราสามารถซูมเข้าซูมออกได้โดยการกดอะไรอะกด tab เหรอ อ๋อโอเคอ๋อซูมเข้าซูมออกทีเวียนหัวชิบหายเลย ผมจะปีนไปถึงสักข้างบนนู้นแล้วกันเนาะแล้วค่อยหยุด ผมว่ามันน่าจะ ไม่ยากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอ้ my god โอเค ยังไม่ล่วงครับ ยังไม่ล่วง ยังไม่ล่วง จะถึงฝั่งฝันแล้วทุกคน เกมเหี้ยอะไรเนี่ย ยากชิบหายเลย เออ โอ้ my god เออมันมีด้ายดงด้ายแดงอะไรอยู่แถวนี้ด้วย ทำอะไรได้ เฮ้ย เหมือนมีน้ำนะทุกคน อ๋อ เราไม่มีขวดว่างครับ เพราะงั้น เพราะงั้นเหมือนไม่มีอะไร ส่วนนกพวกนี้ตีได้ไหม ตีไม่ได้ จะบอกนะต้องปีนไปไกลๆก่อนอะ ขอ save ก่อนไม่ได้บือ <laughs> ขอ save ก่อนไม่ได้หรอ มีอะไรให้เราเก็บด้วย อ๋อ หญ้าครับ หญ้าอะไรไม่รู้ ขอเก็บไปก่อน เพราะว่ามุมนี้น่าจะปีนง่ายสุด ขอปีนมุมนี้ก่อนเลยแล้วกัน ขานี่จับนี่ เอาละครับ นี่พอ พอมันอยู่ช่วงแรกๆ มันก็จะง่ายแบบนี้แหละใช่ไหม อ่า เอ่อ มือ มือ มือกูจับไหนดี จับตรงนี้ แล้วขาซ้ายมาเหยียบตรงนี้ก่อน <gasps> เฮ้ย จะถึงแล้วทุกคน มันแบบ ก็แบบใกล้ๆเองนี่หว่า เหยียบตรงนี้ให้มันสูงหน่อย สูงกว่าเดิม แล้วฝั่งนี้ก็มาเข้าร่องนี่ โอเค เฮ้ย ทำไมขานี้เอ้ย มาเข้าร่องนี้ด้วยกันเลย อย่าล่วง อย่าล่วง โอ้ my god easy ว่ะผมว่าทุกคน ระดับผมแค่นี้มันสบายอยู่แล้ว โอ้โห มีที่พักแถวๆนี้ให้ผมบอ ไม่มีเลยเหรอ โอ้ my god ดูจากภูเขาแล้วผมว่า ทางไหนแม่งเหมือนเหมือนกันหมดเลยว่ะ แต่ผมจะเริ่มจากทางนี้แล้วกัน ไหนๆก็มาละฮะ พวกตัวละครเราหิวน้ำครับผม ดื่มน้ำก่อนได้ไหม <laughs> ดูจากสภาพเมื่อกี้แล้วผมว่าทางนี้น่าจะเริ่มง่ายกว่า การเริ่มง่ายเป็นอะไรที่ดีต่อใจครับบอกเลย เออ เราจะปีนไปเรื่อยๆ เพื่อให้ถึงฝั่งฝัน โลกนี้จะมีอนาคตที่ ตกอะนะสดใสดิน้อง มาตรงมาตกเขียวอะไรนะ แล้วเหมือนจะเริ่มมืดแล้วนะ แต่ผมก็ ยังไม่สนครับ เพราะว่าการปีนป่ายของเรานั้น มันคือที่สุดของที่สุดของความ ของ ของความสนุก การนอนมันเป็นเรื่องไร้สาระ เอ้ย เหยียบนี่ไปหน่อยเอ้ย เราก็เกาะสูงๆเลยฮะ เออ มันต้องแบบนี้ เอาขานี้มาเหยียบนี่ก่อน เออ ครั้งนี้เราจะไปแบบ easy skill ไม่รีบ เอ้ย โอ้โห ในเมื่อมันเหยียบนี่ได้ กูก็อยากลองดู เอ๊บอ๋อเอ้ย อ่าโอเคฮะ ผมบอกเลยมันเริ่มจะ easy ขึ้นเรื่อยๆส่วนมือนี้มาเกาะนี่ก่อนแล้วก็ดูซิเส้นทางต่อไปโอเค ตรงนี้เหมือนมีที่จับอยู่นะครับ เราดูที่จับดีๆได้นะน้อง โอ้ โอ้ยโอ้ยสั่นๆน้องสั่นสู้ใช่ไหมสั่นสู้เออ เรามัน สั่นสู้อยู่แล้วฮะ ตรงนี้เป็นร่องให้เหยียบ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เออ <laughs> กูจะไปไหนต่อดีวะเนี่ย โอเคเกาะได้ เกาะได้ เกาะได้เกาะได้ไหม ผมว่าตรงนี้เกาะได้ โอเคส่วนขาขามาเหยียบนี่ ขานี้ขานี้มาเหยียบนี่โอเค เหยียบได้ใช่ไหม เอาจะเกาะที่มันสูงกว่าเดิมแล้วก็ ขานี้มาเหยียบนี่ โอ้ใจจุ่มๆใจจุ่มๆโอ้ my god ระยะทางไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นผมบอกเลย อะไรอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรวะ <laughs> เหมือนมีบงมีบั๊กครับทุกคนก็เลยเหยียบตรงล่างโอ้ยอย่าลื่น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  ตรงนี้ตรงนี้ยังเกาะได้อยู่โอเคใจจุ้มจุ้มใจจุ้มจุ้ม ขาเหยียบนี่ได้นิดหน่อยแล้วขานี่ขึ้นนี่โอเค อย่างรวดเร็วส่วนมือส่วนมือมือจับนี่ ตอนนี้จับนี่อ่า มีแต่นี่กับนี่อย่างเดียวเลย อึ๊บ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 ผมว่าผมว่ามันเกาะได้โอเค ผมว่าแล้วระดับโอลิมปิกระดับชาติเรา โอเคเอานี้มานี่ก่อน ส่วนมือนี้โอเคตรงนี้เป็นร่องครับร่องร่องแน่นอนร่องแน่นอนจับร่องไว้ อ้าวอ้าวโอ้ยโอ้ย คือเราหิวน้ำอีกแล้วเหรอ หิวอะไรบ่อยจังฮู้ ดื่มน้ำตรงนี้ได้ไหมเนี่ย อ่ามาเหยียบตรงนี้พื้นสบายสบาย ตรงนี้เป็นร่องครับบอกเลย ผมว่าเราดื่มน้ำตรงนี้ได้ไหม โอเคดื่มได้ว่ะ โอ้ระดับเรามัน advance อยู่ครับสามารถดื่มน้ำจากตรงนี้ได้ เกาะร่องนี้เฮ้ยทำไมขาไปวะขาอย่าเพิ่งไปน้อง เอามือนี่ไปก่อน เออ ส่วนขานี่มาเหยียบนี่ ขานี่เหยียบนี่ <laughs> กูจะค่อยทำมะเขืออะไรเนี่ย เออ เออส่วนมือ ส่วนมือมันมันนี่ก่อน ใจเย็นใจเย็นเราสั่นสู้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 เออมันต้องแบบนี้ โอ้ my god หุ่นยนต์เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยน้อง เอออย่า เอ้ย ฮึบ เฮ้ยคนอื่นเขาจะพากเกมนี้กันยังไงวะมีแต่กูไม่ได้มีแต่อื้อกับฮือดื่มเฮ้ยใจเย็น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  อ๋อ ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยเมื่อกี้เราอย่าคิดไปแค่ไปทางตรงครับเราจะต้องอ้อมไปทางที่ มันสามารถไปได้ซึ่งผมคิดว่า จุดที่มันไปได้นั้น มันอาจจะอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือมึงอย่าสั่นได้ไหมน้อง เกาะตรงไหนสักตรงได้บ้างเนี่ยโอเค ส่วนเอาขานี่มาเกาะนี่ ครับผม เกาะนี่ก่อนได้มือ โอเค ส่วนตรงนี้เป็นร่องอยู่ ขาค่อยๆกระเถิบมาทีละนิดกระเถิบมาทีละนิด กระเถิบมาทีละนิดโอเคส่วน ส่วนมือเหรอเอาขากูไปนี่ว่ะเฮ้ย อย่าบอกนะเราต้องใช้ตัวช่วยละแต่ไม่อยากใช้เลยอ่ะโอ้ เราไปเกาะไหนได้บ้างเนี่ยโอ้ย โอ้ย ท่านี้ได้เหรอ ดูน่ากลัวอยู่นะ <laughs> ท่านี้เฮ้ยแต่มันจมอยู่นะทุกคน เฮ้ยแล้วทำไมทีนี้มือมันไปวะ อืม โอเค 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 โอ้ my god โอเค โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอเคเราเรามาถึงที่ปลอดภัยปลอดภัยแล้วหรือเปล่าไม่รู้ มือใจเย็นเด้อ โอ้ยชุบโอเคใจจุ้มจุ้มใจจุ้มจุ้มโอ้ นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้อย่าพึ่งอย่าพึ่งร่วงเออเรามาถูกทางแล้ว เออชืบอ่ามันต้องแบบนี้คนอื่นเขาปีนกี่ชั่วโมงกันวะกูปีนห้าชั่วโมงครับน้อง เราเราขอขยับไปทีละนิดก่อน เฮ้ยเช้ากลางวันเย็นยังไม่สาง โอ้ โอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ยหนอโอเค แต่ว่าเกมนี้มันง่ายบอกหน่อยโอ้ทุบโอ้โหใจเย็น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 อ้า ผมว่าผมจับดีแล้วนะ มันขี้โม้ <laughs> แล้วกูเริ่มตรงไหนรู้ไหมทุกคนเกมไม่ ไกลคอนเมนต์ เอฟ ซี